ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับจำนวน สี่ร้อย บาทในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูเลยนะครับว่าการเล่นเกมการถอนเงินเนี่ยมันจ่ายเงินจริงหรือเปล่ามันได้รับเงินเข้า Wallet จริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลยจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีไม่เสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะการใช้งานเนี่ยก็ยังเล่นได้ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับวิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้มีสอนนะครับถ้าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เปิดแอปขึ้นมาหน้าแอปแต่ละเมนูเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลยเมนูนะครับจะมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างนะครับมีหน้าแรกมินิเกมกิจกรรมแล้วก็ฉันนะตรงฉันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะจ่ายทันทีไหมต้องรอนานหรือเปล่านะครับก็กดมาที่ฉันนะครับแล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าสี่ สตางค์เนาะก็กดถอนได้เลยสำหรับการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากับผมเลยเนาะในส่วนการถอนเงินแต่ถ้าเราสมัครตอนนี้ดาวน์โหลดตอนนี้เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นในการถอนอยู่เพียงแค่สามวันเท่านั้นเนาะก็คือจะมีหนึ่งบาทสิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็หนึ่งร้อย บาทให้เราเลือกถอนอยู่นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการถอนเงินนะครับสองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆการถอนเงินตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับมีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการแลกเงินได้เลยอ่าแล้วก็กดแลกเงินที่สองร้อยเลือกเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet กดถอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการแลกไปแล้วนะครับหนึ่งรายการเนาะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันทำการตามที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราแลกไปแล้วเนี่ยยังไม่เข้าภายในหนึ่งวินาทีหรือว่าสิบวิหนึ่งวันก็ต้องรอไม่เกินสามวันนะครับโอเคนะครับก็ได้ทำการแลกรายการที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะที่ผมได้ทำการแลกไปสองรายการรวมเป็นสี่ร้อยบาทนะครับวันที่และก็เวลาตามนี้เลยเวลาเนี่ยก็เป็น สิบ ห้าจุดสองเก้า นะครับ ทั้งสองรายการวันที่ สิบแปด เดือนแปด สองพันยี่สิบสี่ อันนี้คือยอดเงินที่ทำการแลกไปเมื่อกี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างกำลังตรวจสอบนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูขั้นตอนการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับ เรามาดูที่หน้าแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนูด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการหมุนวงล้อแห่งโชค เล่นเกมสุดฮอต หารายได้จากการดูวิดีโอ โพสต์อ่างเปา แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นในแต่ละเมนูในการทำรายได้ได้เลยนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ได้เยอะและก็ได้เร็วที่สุดนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดเลย ก็กดเชิญทันทีตรงนี้ แล้วก็คัดลอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำได้เลยนะครับ ต่อไปภารกิจทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปเกมลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเกมแล้วกันเนาะ เกมนี้นะครับผมเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย คะแนน เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทจุดเก้าเจ็ดสตางค์ อันนี้เนี่ยเราก็มาดูตัวภารกิจว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา สอง ทำการสมัครเข้าเล่นนะครับ แล้วเราก็มาดูก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมันจะต้องทำการเติมเงินเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จหรือเปล่า ถ้ามีเราไม่ต้องเล่นไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูได้นะครับว่าเราชอบเกมแนวไหนในการเล่นในการทำเงินนะครับ ต่อไปก็เป็นเมนูที่สอง ในส่วนของมินิเกม มินิเกมเนี่ยก็คือเราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะ เราก็สามารถเข้าเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลย เหมือนที่ผมเล่นให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ วิธีการเล่นก็กดเล่นนะครับ แล้วเราก็กด Play Now ตรงนี้นะครับผม พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปเล่นหน้าเกม พอเราเข้าหน้าเกมได้แล้วเนี่ย มันจะมีคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ พอมันโหลดเสร็จนะครับ เราเข้าเล่นเนี่ย มันก็จะเริ่มนับในส่วนของตัวเหรียญทองด้านบนนะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะบวกคะแนนเหรียญทองให้เราที่ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็แค่เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ในส่วนของการเล่นเกมไม่ยากนะครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มนับคะแนนให้เราเนาะ พอครบหนึ่งรอบแล้วเนี่ย มันก็จะบวกคะแนนให้เราทันทีนะครับ คะแนนต้องเป็นคะแนนในแอป Tap Coin เท่านั้นเนาะ ถึงจะนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับ บวกคะแนนแล้วนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนนะครับผม แต่ถ้าเป็นคะแนนที่ขึ้นในแอปเกมที่เราเล่นเนี่ย มันจะไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงิน wallet ได้นะ ต้องเป็นคะแนนที่ขึ้นด้านบนในแอป Tap Coin เท่านั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็สามารถเข้าทำได้ มีการเช็คอิน มีภารกิจรายวันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับยอดเงินที่เราแลกไปนะครับ ทั้งสองรายการก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ คุณได้รับเงินสำเร็จนะครับ สองร้อย สองร้อย เนาะ แอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจในการเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับ ตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้เลย จะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อขึ้นไว้ให้ สามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะ ดาวน์โหลดได้ฟรี สมัครได้ฟรี ไม่เสียเงินนะครับสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับ ก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ มีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็เปิดมานานแล้วนะ การใช้งานเนี่ยก็ยังเล่นได้ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิม ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการสมัครด้านล่างคลิปนี้มีสอนนะครับ ถ้าเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมา หน้าแอปแต่ละเมนูเนี่ยก็จะขึ้นแบบนี้เลย เมนูนะครับจะมีทั้งหมด สี่ เมนูด้านล่างนะครับ มีหน้าแรกมินิเกม กิจกรรม แล้วก็ฉันนะ ตรงฉันตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้ดูเป็นขั้นตอนแรกเลยนะครับ ว่าเงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะจ่ายทันทีไหมต้องรอนานหรือเปล่านะครับ ก็กดมาที่ฉันนะครับ แล้วก็กดไปตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าสี่ สตางค์เนาะก็กดถอนได้เลยสำหรับการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับ ขั้นต่ำเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่เล่นอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากับผมเลยเนาะในส่วนการถอนเงิน แต่ถ้าเราสมัครตอนนี้ดาวน์โหลดตอนนี้เนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นในการถอนอยู่เพียงแค่ สาม วันเท่านั้นเนาะก็คือจะมี หนึ่ง บาท สิบ บาท ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทให้เราเลือกถอนอยู่นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการถอนเงินนะครับ สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน ไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆการถอนเงินตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับมีคะแนนครบแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการแลกเงินได้เลยอ่าแล้วก็กดแลกเงินที่ สองร้อย เลือกเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet กดถอนเงินแล้วก็ใส่เบอร์ Wallet ได้เลยนะครับโอเคนะครับผมได้ทำการแลกไปแล้วนะครับหนึ่งรายการเนาะใช้เวลา หนึ่งถึงสาม วันทำการตามที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับถ้าเราแลกไปแล้วเนี่ยยังไม่เข้าภายในหนึ่งวินาทีหรือว่าสิบวิหนึ่งวันก็ต้องรอไม่เกินสามวันนะครับโอเคนะครับก็ได้ทำการแลกรายการที่สองเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้ได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะที่ผมได้ทำการแลกไปสองรายการรวมเป็นสี่ร้อยบาทนะครับวันที่และก็เวลาตามนี้เลยเวลาเนี่ยก็เป็น สิบห้าจุดสองเก้า นะครับทั้งสองรายการวันที่สิบแปดเดือนแปด สองพันยี่สิบสี่อันนี้คือยอดเงินที่ทำการแลกไปเมื่อกี้นะครับก็อยู่ระหว่างกำลังตรวจสอบนะครับโอเคนะครับก็ได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันนะครับเรามาดูที่หน้าแรกนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีแท็บเมนูด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีการหมุนวงล้อแห่งโชคเล่นเกมสุดฮอตหารายได้จากการดูวิดีโอ โค้ดอ่างเปา แล้วก็การเชิญเพื่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นในแต่ละเมนูในการทำรายได้ได้เลยนะครับ การเชิญเพื่อนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำรายได้ที่ได้เยอะและก็ได้เร็วที่สุดนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ทำเหมือนกันหมดเลย ก็กดเชิญทันทีตรงนี้ แล้วก็คัดลอกข้อมูลตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์ไปแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Messenger ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำได้เลยนะครับ ต่อไปภารกิจทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปเกมลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำตัวภารกิจในการรับคะแนนอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเกมแล้วกันเนาะ เกมนี้นะครับผมเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสามพันเก้าร้อย คะแนน เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทจุดเก้าเจ็ดสตางค์ อันนี้เนี่ยเราก็มาดูตัวภารกิจว่าภารกิจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง คือการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา สอง ทำการสมัครเข้าเล่นนะครับ แล้วเราก็มาดูก่อนว่าภารกิจที่เขาให้เราทำเนี่ยมันจะต้องทำการเติมเงินเพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จหรือเปล่า ถ้ามีเราไม่ต้องเล่นไม่ต้องดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าไม่มีเราก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลื่อนดูได้นะครับว่าเราชอบเกมแนวไหนในการเล่นในการทำเงินนะครับ ต่อไปก็เป็นเมนูที่สอง ในส่วนของมินิเกม มินิเกมเนี่ยก็คือเราไม่ต้องดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเรานะ เราก็สามารถเข้าเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลย เหมือนที่ผมเล่นให้ดูตอนต้นคลิปนะครับ วิธีการเล่นก็กดเล่นนะครับ แล้วเราก็กด Play Now ตรงนี้นะครับผม พอเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าไปเล่นหน้าเกม พอเราเข้าหน้าเกมได้แล้วเนี่ย มันจะมีคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ พอมันโหลดเสร็จนะครับ เราเข้าเล่นเนี่ย มันก็จะเริ่มนับในส่วนของตัวเหรียญทองด้านบนนะ พอเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะบวกคะแนนเหรียญทองให้เราที่ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็แค่เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ในส่วนของการเล่นเกมไม่ยากนะครับ นี่ครับ มันก็จะเริ่มนับคะแนนให้เราเนาะ พอครบหนึ่งรอบแล้วเนี่ย มันก็จะบวกคะแนนให้เราทันทีนะครับ คะแนนต้องเป็นคะแนนในแอป Tap Coin เท่านั้นเนาะ ถึงจะนำไปแลกเป็นเงินได้นะครับ บวกคะแนนแล้วนะครับผมอยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนนะครับผม แต่ถ้าเป็นคะแนนที่ขึ้นในแอปเกมที่เราเล่นเนี่ย มันจะไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงิน wallet ได้นะ ต้องเป็นคะแนนที่ขึ้นด้านบนในแอป Tap Coin เท่านั้นนะครับ ต่อไปในส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมตรงนี้ก็สามารถเข้าทำได้ มีการเช็คอิน มีภารกิจรายวันนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับยอดเงินที่เราแลกไปนะครับ ทั้งสองรายการก็ได้รับการอนุมัติยอดเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้มีการแจ้งเตือนเข้ามานะครับ คุณได้รับเงินสำเร็จนะครับ สองร้อย สองร้อย เนาะ แอปนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับ ใครที่สนใจในการเล่นก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันได้นะครับ เล่นฟรีได้เงินจริงแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ